หลังจากเมื่อวันที่ 16 สค. 66 ทนายความของจูนเพ็ญชุลีหนูแก้วภรรยาของนักร้องดัง หนุ่มกะลาหรือนพสินแสงสุวรรณที่ดูแลคดีฟ้องบุคคลที่ 3 โดยเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท ซึ่งทนายได้ออกมาอัปเดตคดีดังกล่าวว่าแจ้งข่าวเนื่องจากวันที่ 16 สิงหาคมนี้จะเป็นการเป็นวัดนัดไกล่เกลี่ยคดีคุณจูนในกรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน 10 ล้านบาทจากบุคคลที่ 3 แต่เนื่องจากทางบุคคลที่ 3 แจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย ดังนั้นนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในจึงต้องยกเลิกไปสิทธิของจำเลยนัดต่อไปคือวันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาเป็นนัดพร้อมเพื่อชี้สองสถานกำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์จึงประกาศให้ทุกคนทราบครับขณะที่วันเดียวกันฝั่งของจูนเพ็ญชุลีออกมาเคลื่อนไหวพร้อมระบุข้อความว่ารออีกนานไหมอย่าล้อเล่นไม่มาก็คิดถึงแล้วแต่ใจเธอหมดเวลาแอบรักแคปชั่นไม่เกี่ยวกับเนื้อหานึกถึงเพลย์ลิสต์ขึ้นมาเฉยๆ